Schon wieder.
แลกกันยิ้มยิ้ม
Ritai, Ritai.
เอาวัดรีไทย วัดรีไทยว้ายสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ มาหาที่ปลูก มาวางแผนปลูก ย่าอีกิตัดเอาตด
Und dann können wir den Pfosten darüber setzen.
วางแผนปลูก
Ach, da, schon nicht schon wieder.
แลกกันยิ้มยิ้ม
Ritai, Ritai.
เอาวัดรีไทย วัดรีไทยว้ายวางแผนหาที่ปลูกองุ่นเพื่อนๆ ไอ้สวนแอปเปิลกับลูกแพรแฟนยายไปขุดหลุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อตอนเช้าเนาะ
Ich glaube, hier zu viel Schatten.
เนี่ยแต่เซเบอร์ปลัดเนี่ยเนาะแต่เซเบอร์ปลัด
Und dann machen wir hier.
Dann machen wir hier fortgehen dort.
Mhm.
Ja, okay.
Okay, fertig.
Voila. Hier นี่ hier hier นี่ Moment อันนี้แค่มันมาวางแผนก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามันหนาว ยังไม่ได้ใส่ชุดทำงาน แต่แฟนยายแกไปขุด แกออกมาก่อนแล้ว แกเรียบร้อยแล้วทำให้ไว้ให้ยายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็หน้าที่ของยายเนาะเดี๋ยวจะพาไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวยายเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะเดี๋ยวจะพาไปปลูก อันนี้แค่คือแกยังไม่รู้ว่าจะปลูกองุ่นตรงไหน แต่แอปเปิลแกรู้แล้วแหละว่าปลูกตรงไหน แกไปทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเนาะ มายายขอตัดตะข่ายก่อน ตะข่ายตัวนี้เพื่อที่จะไปรองข้างล่าง เพื่อที่จะป้องกันหนูที่เขาจะมากินรากเนาะยายขอตัดก่อนนะแล้วก่อนนะไป <laughs> ไปปลูกแอปเปิลกันนะคะ ไปปลูกแอปเปิลกัน นี่นะคะ ที่แฟนยายมาไม้นั่นไว้ให้ เขาเอาน้ำมาให้ เอาน้ำมาให้ เอาปุ๋ยหมักมาให้ แล้วก็ขุดหลุมไว้ให้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการปลูกเพราะว่าดินมันเปียกดีขุดหลุมง่ายนะ นี่แหละไม่มีอะไรมากขุดขุดถมถมแบบนี้แหละปลูกผลไม้ยาย คือจะไม่ปลูกที่เก่า ต้นเก่ามันก็นานแล้วเนาะเนี่ย เนาะเดี๋ยวก็จะได้ เอาไปทำฟืนเราก็ปลูกเพิ่มใหม่ เนาะเห็นไหมปีละ2ต้นปีก่อน2 3เนี่ยปีที่3แอปเปิลนะพูดถึงแอปเปิล อย่างอื่นปลูก ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ไป เดี๋ยวยายขอ จัดปลูกก่อน <laughs> เขาไม่ให้ดินเกินตัวนี้นะ ตัวนี่คือตรงที่เขาต่อกิ่งนะคะเนี่ยตรงเนี้ย ดินไม่ให้เกินตัวนี้นะคะเนี่ยเราก็ปลูกแค่นี้เอง ถมดินไปแค่นี้เองห้ามเกินตัวเนี้ย นะ ทีนี้ยายก็จะ เอาตะข่ายมาวาง เนี่ยเอาตะข่ายมาวาง เดี๋ยวขอเอาดินออกนิดนึงก่อน ด้านข้าง เพื่อที่จะเอาตะข่ายมาวาง นะ ไม่มีอะไรมากหรอกขุดขุดถมถม โอ้ยใส่ถุงมือก็ไม่ได้ เดี๋ยวปิดคลิปไม่ได้ สวยนะลูกสวยนะลูก ใส่ถุงมือไม่ได้เดี๋ยวตะข่ายมันเกี่ยวถุงมือขาดเพื่อนๆนี่มันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรได้มากมายหรอกเพื่อนๆแต่ว่า ก็ ใส่ไว้หน่อย ใส่ไว้หน่อยนิดนึง นี่นะคะ ทีนี้ก็เอาดินถม เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆยายขอทำก่อน นี่นะคะเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำ ทีเดียว เขาบอกมาอย่างนี้เนาะเนี่ยรดให้เยอะไปเลยทีเดียวจบเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็หิมะตกช่วงนี้อากาศมันชื้นนะเนาะแต่ว่ารดทีเดียวก็เสร็จไม่ต้องรดอีกเลยก็ รอดูปีหน้าเนาะถ้าเกิดมันแล้งหรือว่าอะไรค่อยรดอีกทีหนึ่งไม่ต้องรดเลยก็ปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำมาอีก ทางหนึ่งเดี๋ยวจะไปปลูกอีกต้นหนึ่ง เพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วไปทีนี้ก็จะไปปลูกองุ่นกันนะคะหน้าบ้าน ไม่ค่อยมีแดดหรอกวันนี้ แต่ก็โอเคทำงานไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ทำงานก็จะออกหนาวนิดนึง นี่นะคะ ไปโอ้ยไก่ยายอยู่ไหนแล้วเปิดไก่ทิ้งไว้ ไปปลูกองุ่นหน้าบ้านกัน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันปีหน้านะคะว่าจะมีลูกให้กินไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เนาะ บอกว่าไม่มีเมล็ดเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ยายน่าจะทำให้7กับ8สายพันธุ์นะที่ยายปลูกเนาะ ตอนแรกแฟนยายจะปลูกอีกอยู่เลยแต่ว่าจะเอาไอ้พันธุ์เก่าๆยายบอกว่าโอ้เดี๋ยวรอเราถ้าเห็นพันธุ์ใหม่ๆค่อยเอามาปลูกดีกว่าว่าอย่างนี้เนาะ นี่นะคะกำแพงบ้านยาย <laughs> ไปหมดแล้ว ปะไก่ไม่รู้เข้าสวนหรือเปล่าเนี่ยไปดูไก่ก่อน ไปไหนเนี่ยพากันไปไหนเนี่ย ฮะ ทำไปทำมาแป๊บเดียวก็ได้เวลาทำกับข้าวเที่ยงแล้วเพื่อนๆยายว่าจะเอาปุ๋ยมาไหนๆก็ใส่ชุดทำงานแล้วนะ จะเอาปุ๋ยมาเติมตรงนี้อีกก็ ไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้อันไหนดอกไม้อันไหนหญ้า ปกติจะใส่ให้มันเยอะกว่านี้นะเพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้น แต่ว่าตอนนั้นยายมีปุ๋ยน้อย ไหนๆก็ใส่ชุดทำงานแล้วจะเอามาใส่สักหน่อยหนึ่งจะเอายังไงดีจะเอาไว้หรือว่าจะเอาปุ๋ยมาโปะอีก เอาไงดีเพื่อนๆ นี่ พวกนี้น่าจะเป็น วัชพืช นี่ดูเอายังไงดี นี่ไงปุ๋ย ยายเอาดอกผีเสื้อมาโรยเนี่ย นี่นี่นี่ดอกผีเสื้อทั้งนั้นเลยนี่รู้อยู่ นี่ แต่อันนี้ไม่ใช่นี่ คนละไม่ใช่เลยนี่ ไม่ใช่ดอกผีเสื้อ <laughs> อ้าวแต่มาขึ้นแต่ตรงนี้ไปจุ่มเดียวเอง เอายังไงดีเนาะจะเอายังไงดีเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาปีหน้าดีกว่าเพื่อนๆเนาะ เอามาโรยเอาปุ๋ยไปเก็บดีกว่า นะ เดี๋ยวยกปุ๋ยไปเก็บดีกว่า เพื่อนๆจริงๆแล้วถ้าเราไม่เสียดายดอกไม้เราก็ ขูดขูดออกอย่างนี้นี่ ทำความสะอาดอย่างนี้เห็นไหม ที่บ้านที่ว่า สวนคนอื่นที่ว่า มันไม่มีหญ้าเลยนะก็คือเขานี่แหละ เขาทำอย่างนี้แหละ แต่อันนี้เราเสียดายดอกไม้นะเพื่อนๆ เสียดายดอกไม้ธรรมชาติก็เลยต้องปล่อยให้มันขึ้น เราก็เลยต้องลำบากหน่อย ต้องลำบากหน่อยรอให้มันขึ้นให้รู้ว่าไหนดอกไม้อันไหนหญ้าเราถึงมา นั่งเกี่ยวนั่งถอนออกนะเพื่อนๆมันก็เลยลำบากมันก็เลย งานเยอะหน่อย เนาะ งานเยอะหน่อยรกหน่อย <laughs> แต่มันก็สวยธรรมชาตินะเพื่อนๆนั่นแหละ เนาะปล่อยมันไว้งี้แหละ เห็นไหมเนี่ยยายเคลียร์ออกแต่นี่ไม่ออกมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีดอกผีเสื้อด้วยเห็นไหมดอกผีเสื้อนี่ยายดูออกเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยดอกผีเสื้อแต่อันนี้ไม่ใช่นี่ อย่า รอให้เขาโตก่อนปีหน้าก่อน หลังหิมะตกเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ส่วนด้านนี้ก็ดูนู่น radish เอา radish มาโยนทิ้งไว้ อันนี้ดอกไม้นะนี่ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยมันโตอย่างนี้แล้วก็ มาถอนออกได้เนาะนี่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนี่เพื่อนๆเดี๋ยว หิมะตกมามันก็ตายเนี่ยพวกนี้ พวกนี้ไม่เป็นไรหรอกพวกนี้หญ้าเนี่ยดื้อ พวกหญ้าจะดื้อพวกนี้ไม่เป็นไรหรอก ถอนออกง่าย เรดิตมีหัวแล้วยัง ป่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายไปไล่ไก่เข้าคอกแล้วก็ เขากินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน มืดไวเดี๋ยวนี้นะ 4 โมงก็มืดแล้ว วิ่งไล่ไก่จนเมื่อยเลยเพื่อน ไม่ยอมเข้าคอกนู่นวิ่งไปที่โรงรถไปไล่ไม่ยอมมา เฮ้ย ไม่ยอมมาไปเจอแบล็คเบอรี่เดี๋ยวจะพา FC เก็บแบล็คเบอรี่ไปตำกิน เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วเก็บไข่ดีกว่าไข่ยายเริ่มโตแล้วอ่ะเพื่อนๆฟองเริ่มใหญ่2 วันนะคะเนี่ย เขาไปตัวเดียวนู่นไปถึงโรงรถเลยไล่ไม่ยอมกลับ มาจะเก็บ2 วัน ฟองเริ่มใหญ่แล้วเพื่อนๆฟองเริ่มโตแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวจะเก็บผักชีไปหน่อยหนึ่ง ได้เวลาแล้วไอจะยำ <laughs> จะยำแหนม จะยำตั้งหลายวันแล้วไม่ได้ยำมาวันนี้ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะกินยำแหนม พา FC ยำแหนม เก็บผักชี พริกสดหรือพริกทอดกินยำแหนม เอาพริกสดหรือพริกสดเพื่อนๆ เก็บพริกสดไปมั่งนะดูก่อน ขี้เกียจบางทีอาจจะขี้เกียจทอดเพราะว่าทอดเดี๋ยวมันฉุนบ้านอีก ดูก่อนนะ เมื่อคืนอากาศ0 องศาเอ้ยมันก็ไม่ช้ำนะเนี่ย เก็บเอาไป กิน ดูก่อนนะ เผื่อไว้ยายอาจจะไม่ได้ทอดพริกก็จะกินอันนี้ดูก่อน เก็บไปเผื่อไว้นี่ เนาะ ป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละ คลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวยำแหนมเดี๋ยวยายจะพาทำอีกทีหนึ่งนะ พายำพากิน เนาะ นี่ วันนี้ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยวสายๆค่อยออกมาใหม่ กินข้าวเสร็จก่อนถ้ามันไม่มืดก่อนนะ